หนึ่งก็ได้ ที่เกี่ยวกับศีลห้า อ่ะ ตกลงจะเอาเรื่องอะไรจ๊ะ ทำไม เอาแสดงแบบไหน พูดมา อย่างนี้ไหม ก็จะมีประมาณหญิงสาวสวยงามอยู่หมู่บ้านหนึ่ง ชอบเดินเที่ยวตลาด แต่นี้ก็จะเป็นหญิงสาวที่รวยมาก มีพ่อเป็นถึงองค์สุลต่าน รวยมากเลย สี่คนเดินมา อ่ะ มันก็ต้องมีคนขายของด้วยใช่ไหม หนึ่ง มันมีคนขายของ สอง มีคนซื้อของสี่คน สาม ผู้ชายฉกกระเป๋าสี่คนใช่ไหม ฉกกระเป๋าสี่คน ฮะ โจรนั่นน่ะ โจรน่ะฉกกระเป๋าต้องให้เป็นผู้ชายนะ ผู้ชายฉกกระเป๋า ฉกกระเป๋า เสร็จแล้ว มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นตำรวจ แล้วก็กลุ่มพวกนี้ก็ไปฟ้องตำรวจ ตำรวจคะ ตำรวจคะ ก็จะมีตำรวจประมาณสามคน อ่ะ สองคนก็ได้หรือสามคนก็ได้นะ ตำรวจสองคนก็ได้ สามคนก็ได้นะ ก็พวกเราก็ไปฟ้องตำรวจบอกว่ามีกลุ่มนักเลงเนี่ยได้มาฉกชิงเอาสมบัติของเราไป แล้วก็ให้ผู้หญิงเนี่ยพาไปตามจับโจร ก็โจรก็กำลังนั่งกินเหล้าอยู่ เอาเงินไปซื้อเหล้ามานั่งกิน แล้วตำรวจก็ไปจับแล้วก็วิ่งหนีกัน ก็ตำรวจก็สุดท้ายก็จับได้ก็เข้าคุกได้ แบบนี้ไหม ลักขโมยจนถึงว่าไปลักขโมยเสร็จแล้วก็ถูกจับเข้าคุกไหม โอเคไหมคะ โอเคไหม เอาแบบนี้นะ เตรียมตัว สมมติว่าพวกเราช่วงแรกก่อนนะคะ ช่วงแรกไหนใครเป็นคนถือป้าย คนถือป้ายลุกขึ้นมาเลย พูดคนเดียว เอาเร็ว เร็ว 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 อันนี้เรามีเวลาอยู่อีกประมาณเท่าไหร่ 13 แล้วนะคะ คนถือป้ายจำลองเหตุการณ์นะคะ ปึ๊บ อ่ะ หนูเตรียมตัวนะคะ พี่พรามก็จะมาพูดก่อน สวัสดีค่ะ พวกเราปรบมือสิคะ เอามาประกาศกลุ่มที่หนึ่งออกมาแสดงได้เลยค่ะ พี่พรามก็จะว่า สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ดิฉัน yasothara s สิริภาประภากร เป็นวิทยากรประจำกลุ่มที่หนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของศีลห้านะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ช่วงด้วยกัน ก็คือ 1 ในการ presentation 5 precept นะคะ แล้วก็ช่วงที่ 2 ก็จะเป็น taking นะคะ ในเรื่องของการโชว์นะคะ ในเรื่องของศีลห้านั่นเอง ฟังการบรรยายองค์ความรู้ได้เลยค่ะ แล้วก็ปรบมือให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดดังๆนะคะ ไม่อายแล้วนะคะ คือเราต้องแสดงแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
หนูชื่อเด็กหญิงญาณพัฒน์ทองพรหมค่ะ
กลุ่มที่
กลุ่มที่หนึ่งค่ะ
เรื่องอะไรคะ
ศีลห้าค่ะ
ศีลห้ามีอะไรบ้างเอ่ย หนูต้องแนะนำเพื่อนๆก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็มาฟังองค์ความรู้ในเรื่องของศีลห้านะคะ ว่าศีลห้ามีอะไรบ้าง อย่างเงี้ยแล้วหนูก็พูดไปเลย แล้วก็ให้พูดไปทีละข้อ แล้วก็อธิบายทีละข้อและอธิบายนะคะ หนึ่ง สอง สาม
แป๊บนึงนะคะ
ไม่ต้อง มันอยู่ที่หนูจะนำเสนอนะคะหนูจะบอกปาณาติปาตาก็ได้นะ เพราะถ้าพูดอย่างอื่น มันก็จะจบเร็ว เอาตัวเนี้ยดึงยังไงก็ได้ให้ได้ประมาณสัก3 นาที เอาสาม สอง หนึ่ง หนูต้องหันหน้าไปหาเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังนั่งอยู่เต็มห้องเลยนะคะ
มองกล้องด้วยก็ได้นะ ยิ้ม แล้วยกนิ้วโป้งซะ
อ้าว
ข้อหนึ่งนะคะ ห้ามฆ่าสัตว์ค่ะ
ทักทายเพื่อนๆก่อน สวัสดีค่ะ ใช่
สวัสดีค่ะ
เอาเพื่อนๆปรบมือค่ะ เพื่อนๆปรบมือจนมือจะหักหมดแล้ว เอาเร็ว เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาตินะคะ
หนูชื่อเด็กหญิงยานพัฒน์ทองพรหมค่ะ มาจากกลุ่มที่หนึ่งค่ะ เรื่องศีลห้าค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ห้ามฆ่าสัตว์ค่ะ
ฆ่าสัตว์ดีไหมคะพี่พรามก็จะตอบไป ฆ่าสัตว์เป็นยังไงคะ ดีหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
เป็นยังไงเอ่ย ฆ่าสัตว์ก็มีน้ำตา ฆ่าสัตว์ก็มีความเจ็บปวดค่ะ อะไรก็แล้วแต่ความรู้สึกของเรา ทำไมถึงห้ามฆ่าสัตว์คะ
เพราะว่าจะทำให้สัตว์เจ็บปวด
เจ็บปวด มีน้ำตา ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ต้องการให้เข่นฆ่ากันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ
ข้อสองห้ามลักทรัพย์ค่ะ
ทำไมถึงห้ามคะ
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ ขโมยเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี
ไม่
ไม่ดี สมมติว่าพี่พรามมีตังอยู่ในกระเป๋าเนี่ย100 บาท หามาด้วยความยากลำบากอยู่ๆมา มีคนหนึ่งขโมยไปนี่พี่พรามจะเสียใจหรือดีใจคะ
เสียใจ
เสียใจมาก แทนที่เราจะได้เอาเงิน100 บาทไปซื้อ